สวัสดีครับทุกคนครับ โอ เยส นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูของเซลล์นะฮะ ขายในราคาเซลล์ในราคาถูกนะฮะ เดี๋ยวไปดูซิว่าจะเหลือให้เราไหมนะฮะ เรารอรถไฟอยู่นะฮะ เสียงรถไฟมาใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ อันนี้รถไฟค่อนข้างจะโล่งหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรานั่งรถไปแป๊บก็ถึงไป ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่า จะมีอะไรให้เหลือให้เรา ซื้อบ้างนะฮะ ดูซิว่า มันยังจะพอมีเหลือให้ผมไหม ผมจะมาตามหาซื้อเสื้อยืดนะฮะ เอาไว้ใส่ช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ เสื้อยืด ที่ใส่ช่วงซัมเมอร์ของผมนี่ไม่ค่อยมีนะฮะ ก็เลยจะมาหาซื้อสัก สองสามตัวแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าจะเจอไหมครับ ไปครับ โอเคครับ ที่แรกที่เราจะมานะคือ Marshall นะฮะ นี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ว่า มันยังจะพอมีอะไรให้เราบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกโซนรองเท้านะฮะ อย่างเช่นพวกรีวายอะไรพวกนี้นะฮะ นี่นะ Adidas Levi's Adidas Skechers อยู่ทางไหน อยู่ทางนู้นนะ ในฟิล่าเบามาก ที่นี่มีทุกอย่างนะฮะ เออ ตัวนี้สวยดีนะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ แต่เป็นไซส์ ในราคาแปดเหรียญนะ Made in Honduras นะ จะมาเจอ Adidas ตัวนี้ก็ตัวเล็กไปหน่อยนะฮะ น่าจะเป็นเสื้อของเด็กนะฮะ อันนี้ของเด็ก นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเลือก ถ้าโชคดีเจอพวกแบรนด์ก็ โชคดีไปนะฮะ แต่ส่วนมาก จะไม่ค่อยเหลือถึงเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเป้นะฮะ ตรงนี้โอ๊กเล่นะฮะ เหลือ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะฮะ ยี่สิบเหรียญ นี่นะฮะ ก็จะมีพวก Adidas พวกนี้ก็จะเอามาเซลล์ทั้งทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปทำอะไรวะกระเป๋าพวกนี้ นี่ก็สวยเนี่ยกระเป๋าหนังนะครับ ดูซิว่าเท่าไหร่ สิบสองจุดเก้าเก้า เหรียญนะฮะ โอเคครับ สรุปว่าที่ Marshall นี่ ผมยังไม่เจอของที่ถูกใจนะฮะ เดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งฮะ ชั้นบน ผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่นึงแล้วกัน ออริงตันนะฮะ อีกที่หนึ่งที่ผมจะพาไปดูนะฮะ ที่นี่ก็ขายคล้ายๆกันนะฮะ ไปครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ดูคนนะฮะ รอลายไม่แพ้กันกับ กับข้างล่างเมื่อกี้นะฮะ โคโรนายี่ห้อเบียร์ เฮ้ยเท่ดีเนี่ย ตรงนี้เรามาเจอกระเป๋านะฮะ ของคาดเอวของ Converse นะ ของ Converse ผมเอาแล้วกัน อันนี้นะฮะ สรุปมีสองสีนะฮะ นี่นะครับ สีทหารกับ สีดำกับสีทหารนะฮะ ผมตัดสินใจไม่ถูก เดี๋ยวถือไว้ก่อน สองใบก่อน แล้วก็มีรีวายใบเล็ก อีกใบหนึ่งนะฮะ อันนี้ถือไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ซื้อใบไหนว่ากันอีกทีนึง ไปเดินดูรอบๆก่อน ไป ดูรองเท้าคู่นี้นะฮะ แม่งเบอร์อะไรวะเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่อะ ดูเทียบกันหน้าผมนะ นี่ฮะ ใหญ่กว่าหน้าผมครับ แม่งเบอร์อะไรวะ โอ้สิบเจ็ด ยู เอส นะฮะ รองเท้าพวกเล่นเบสบอลนะฮะ เนี่ย โอ้แม่งคู่เบลเลอร์เลยนะ นี่ฮะ ดูฮะ แต่ละคู่เบลเลอร์เลยเห็นไหมเท้าคนหรือเท้ายักษ์เนี่ยสิบเจ็ดเหมือนกันนะ โอ้โหใหญ่มากๆนะ กูถึงว่าขายไม่ออก ทิมคอง ทิมคอง เอาง่ายๆนะครับที่นี่นะฮะมีสักกระเบือยันเรือรบเลยแล้วของมันจะถูกกว่า ปกตินะครับ เสื้อผ้าเด็กสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะอันนี้ Converse ป๊อปอายป๊อปอาย ผมว่าลายมันก็สวยดีนะฮะ แต่ว่าผ้าเนื้อผ้ามันผมไม่ค่อยชอบ ลายถือว่าโอเคเลยนะฮะแต่เนื้อผ้าไม่ดี ผมไม่ชอบไม่ใช่ไม่ดีนะ เนี่ยเนื้อผ้าแบบนี้ ไม่ค่อยชอบครับ อันนี้สวยอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋าตังค์นะฮะ เขาก็จะมีกล่องแบบนี้ให้เลยอันนี้รีวายนะฮะ ไปโคลัมเบียนะฮะนี่ครับมีกล่องให้แบบนี้เออเท่ดีนะเป็นกล่อง กล่องสังกะสีอะ สวยดี โอเคนะฮะตอนนี้ผมก็เลือกเสร็จแล้วนะฮะ เอ่อตอนแรกเลือกเสื้อยืดมาประมาณสิบตัวนะฮะตอนนี้เหลือห้าตัวที่ผมจะซื้อนะฮะ แล้วก็มีถุงเท้าหนึ่งแล้วก็มีกระเป๋า ประมาณนี้นะฮะอันนี้ไม่น่าเกินหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราต่อ คิวจ่ายเงินแล้วกันดูคิวนะฮะ โคตรยาวครับอยู่ตรงนู้น รอกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ครับ ทุกคนครับ ต่อคิวจ่าย เอ่อจ่ายเงิน หนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะ โอ้โห กูจะเป็นลม สุดยอดแล้วก็เดี๋ยวผมไปสรุปให้ดูนะว่าได้เสื้อยืดมากี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวไปสรุปที่บ้านเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ได้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับ สิ่งแรกสีหวานแหววเลย เสื้อหนึ่งตัวนะฮะ จากปกติ ราคา ยี่สิบห้า นะครับ ลดเหลือ ลดเหลือ เก้าจุดเก้าเก้า ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่ ตัวที่สองราคา สามสิบสี่ บาทนะฮะ ลดเหลือ สิบสองจุดเก้าเก้า นะครับ และตัวที่สาม ยี่สิบ เหรียญนะฮะ ลดเหลือ เจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ สาม เสื้อหมดแล้วนะ จริงๆแล้วเสื้อเนี่ยผมเลือกมาสิบตัว แต่ผ่านการคัด เลือกจากผมอีกที เหลือแค่สามตัวนะฮะ ต่อไปนะฮะ นี่นะฮะ ได้ถุงเท้า Adidas มา เอ่อ หนึ่ง สอง หก คู่นะฮะ หนึ่งแพ็คนะฮะ ปกติ หนึ่งแพ็คราคา ยี่สิบ เหรียญนะฮะ ตอนนี้ลดเหลือ ห้าจุดเก้าเก้า นี่นะฮะ โคตรคุ้มนะครับ ได้มาหนึ่งแพ็คนะครับ ต่อไปครับ กระเป๋า รีวายครับ นี่ครับ ปกตินะครับ กระเป๋ารีวายราคา ยี่สิบห้า เหรียญ นี่นะฮะ ยี่สิบห้า เหรียญ ลดเหลือ เจ็ดจุดเก้าเก้า โคตรคุ้มฮะ นี่ เอาไว้สะพายใส่โทรศัพท์ได้นะฮะ เอาไว้ขี่มอไซค์ก็ได้ สกูตเตอร์ได้นะครับ คุ้มครับ ต่อไปครับ กระเป๋า คาดเอวหรือว่า สะพายบ่าก็ได้เหมือนกันนะฮะ Converse ลายทหารนะ จากปกติ สามสิบห้า เหรียญ วันนี้ผมซื้อมาได้ในราคา สิบสองจุดเก้าเก้า นะครับ สวยงาม และสุดท้าย ผมตัดสินใจไม่ได้นะฮะ เรื่องกระเป๋าว่าจะเอาสีดำหรือว่าลายพราง ผมเลยเอามา สองใบครับ อุ้ย สองใบเลยครับ นี่ครับ Converse เหมือนกันแต่ อันนี้ เป็นลายทหารนะฮะ อันนี้เป็นสีดำ ผมชอบทั้งคู่ก็เลยเอามาเห็นมันไม่แพงนะฮะ ถ้าที่ผมซื้อนี่ ถ้ากลับไปนี่อาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้นะฮะ ของเพิ่งลงมาใหม่นะครับ จากปกติราคา สามสิบห้า เท่ากันนะฮะ สามสิบห้า เหรียญนะฮะ ลดเหลือ สิบสองจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ หมดแล้ว เกลี้ยง รวมนะฮะทั้งสิ้นนะครับ จ่ายเงินไปวันนี้ ในราคา มี tax ด้วยนะฮะ sales tax ไป สามจุดศูนย์หนึ่ง เหรียญนะครับ รวมเบ็ดเสร็จนะฮะ เลขที่ออก เจ็ดสิบสามจุดเก้าสี่ เหรียญฮะ ใช้เงินไปโคตรคุ้มนะครับ เจ็ดสิบสามจุดเก้าสี่ เหรียญ ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะฮะ สองพันสอง สองพันสาม นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ โคตรคุ้ม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้พาไปรีวิว การซื้อเสื้อผ้านะครับ ในแหล่งของถูก ของลดราคานะครับ เป็นการใช้เงินที่คุ้มค่านะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะฮะ หรือว่าอยากให้ไปที่ไหนช่วยคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้ยิ่งดีเลยนะครับ ผมจะพาคุณไปนะฮะ ในแหล่งช้อปปิ้งของถูก หรือว่าในช้อปปิ้งในแหล่ง high-end แต่ผม คงไม่ซื้อนะ ไอ้พวก แบรนด์หรูๆพวกนี้นะ ผมคิดว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย